ขั้นกว่าของการขับขี่รถยนต์ สัมผัสประสบการณ์ทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม พัฒนาต่อเนื่องจากตัวยอดนิยมอย่างมูก้าเลเตอร์ ด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย และเพิ่มคุณสมบัติมากยิ่งขึ้น จนออกมาเป็นมูก้าดูราเทค
ครับผมเฮียหมุกนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมไอมูกินะครับถ้าตอนนี้ลูกค้าท่านใดเนี่ยครับกำลังมองหาเบาะหนังคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับหนังผิวสัมผัสดีๆเนี่ยครับทางไอมูกิเราก็มีวัตถุดิบใหม่คือมูก้าดูราเทคมาแนะนำให้ลูกค้านะครับซึ่งวัสดุตัวนี้ก็มีผิวสัมผัสที่เหมือนกับหนังแท้เกรดนัปป้าแล้วก็มีคุณสมบัตินะครับตัว backing เนี่ยเหมือนหนังแท้เลยนะครับและที่สำคัญก็มีความทนทานต้องบอกว่าจากผล test เนี่ยคุณสมบัติการทนทานได้ดีกว่าหนังแท้อีกนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดกันนะครับ
มูก้าดูราเทคได้มีการทดสอบและกำหนดคุณสมบัติต่างๆ ให้เป็นหนังสังเคราะห์ที่มีจุดเด่น คือมีคุณสมบัติในเรื่องความทนทาน และการระบายความร้อนได้ดีเหมือนหนังแท้ นั่งสบาย และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีผิวสัมผัสที่เรียบเนียนเหมือนหนังแท้เกรดท็อปสุดอย่างหนังแท้แนปป้า ผ่านมาตรฐานยุโรปปลอดภัยต่อเด็กและสิ่งแวดล้อม
เรามาชมกันนะครับ อันนี้ก็คือเบาะที่หุ้มด้วยวัสดุมูก้าดูราเทคนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงข้อดีเนี่ยที่เราบอกว่ามันมีคุณสมบัติเหมือนหนังแท้เนี่ยครับ เราไม่ได้พูดแค่แบบด้วยปากเปล่าเฉยๆนะครับ พวกวัสดุตัวนี้เรามีการส่งสถาบันพวกเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยทดสอบเกี่ยวกับเรื่องความทนทาน ซึ่งปกติหัวข้อที่ทดสอบหลักๆ ก็คือเรื่องการเสียดสี ซึ่งปกตินะครับหนังแท้เนี่ยเขาอาจจะกำหนดไว้อยู่ที่การเสียดสีที่น้ำหนัก 500 กรัม 2,000 รอบ แต่ตัวดูราเทคตัวนี้นะครับเราทดสอบที่น้ำหนัก 1,000 กรัม 4,000 รอบนะครับซึ่งก็ผ่านมาตรฐานสีไม่ลอกนะครับแล้วก็อย่างเรื่องการหักงอเนี่ยครับปกติถ้าเป็นหนังแท้เนี่ยจะทดสอบอยู่ที่ประมาณ 60,000 รอบแต่ตัวดูราเทคของไอมูกิเราเนี่ยมีการทดสอบอยู่ที่ 100,000 รอบหนังไม่หักไม่งอนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่ส่วนมากในอุตสาหกรรมยานยนต์จะทดสอบกันก็คือเรื่องทนแสง UV นะครับว่ามันมีการเปลี่ยนสีหรือเปล่าถ้าปกติเขาจะ test กันอยู่แค่72 ชั่วโมงแต่ตัวนี้เรา test อยู่ที่144 ชั่วโมงนะครับซึ่งหัวข้อต่างๆที่พูดมาเนี่ยมูก้าดูราเทคของเราเนี่ยผ่านทุกหัวข้อเลยนะครับซึ่งทำให้เราสามารถรับประกันให้ลูกค้าได้ถึง 4 ปีหรือ 120,000 กิโลนะครับซึ่งรับประกันสูงกว่าหนังแท้ที่ปกติเราจะรับประกันอยู่ที่ 3 ปี 100,000 กิโลครับแล้วนอกเหนือจากเรื่องคุณสมบัติความทนทานแล้วเนี่ยจุดเด่นอีกอันนึงของดูราเทคของไอมูกิเราเนี่ยก็คือหนังตัวนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถหายใจได้ก็เพื่อที่ว่าจะได้ระบายความร้อนได้ดีกว่าหนังตัวอื่นๆทั่วไปนะครับและนอกเหนือจากเรื่องจุดดีต่างๆพวกนี้แล้วเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยครับที่ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าส่วนมากเนี่ยจะชอบหนังลายเรียบเหมือนหนังนัปป้าตัวดูราเทคของไอมูกิเนี่ยเราก็พัฒนาให้ผิวสัมผัสเนี่ยออกมาเรียบเนียนเหมือนหนังนัปป้าเลยนะครับอันเนี้ยอยากให้มาลองสัมผัสกันดูนะครับและอีกอันนึงที่สมัยก่อนเนี่ยทางผมเนี่ยจะบอกว่าวิธีการดูหนังแท้เนี่ยกับหนังเทียมเนี่ยให้ใช้กดดูนะครับถ้าลองดูภาพตรงนี้ครับถ้าเป็นดูราเทคเราเนี่ยครับพอกดลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้บุ๋มไปเลยนะครับจะเห็นเป็นรอยแยกๆเหมือนหนังแท้ เกรดทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับก็อยากให้มาลองสัมผัสกันดูนะครับ แล้วตัวนี้นอกเหนือจากเรื่องความทนทานผิวสัมผัสที่ดีระบายอากาศได้แล้วเนี่ยมูก้าดูราเทคเราก็อยู่ในพวกวีแกนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกรักโลก เพราะตัวนี้เราก็ผ่านมาตรฐานเกี่ยวกับพวก REACH 190 กว่าชนิดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีสารระเหยที่เป็นอันตรายกับผู้ใช้นะครับ อันนี้ก็สามารถสบายใจได้ สามารถใช้ได้ในคนทั่วไปหรือเด็กอ่อนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วหัวข้อถัดไปที่เรื่องหนังหายใจได้หรือให้มันระบายอากาศได้เนี่ยเพื่อที่เวลาลูกค้านั่งแล้วเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วส่วนเรื่องการเสียดสีที่เราทดสอบเนี่ยเพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจได้เมื่อใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ยหนังมันจะไม่หลุดลอกง่ายเหมือนหนังทั่วไปนะครับสำหรับมูก้าดูราเทคนะครับลูกค้ามั่นใจได้เรื่องความทนทานที่มีคุณสมบัติเหนือหนังแท้ทั่วไปนะครับแล้วก็มีผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนหนังแท้เกรดนัปป้าในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้นะครับมูก้าดูราเทคนะครับปัจจุบันทางไอมูกิเราก็มีให้บริการทั้งหมด 5 สีนะครับสีแรกที่เป็นสียอดนิยมก็คือเป็นสีดำคลาสสิกเลยนะครับที่ใช้ในรถปัจจุบันจำนวนมากนะครับแล้วก็สีอีกสีที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือสีแดง red wine นะครับก็ให้ความรู้สึกที่มันดูสปอร์ตแล้วก็หรูหราขึ้นนะครับหรือถ้าลูกค้าบางท่านต้องการภายในให้ดูแบบดูหรูหราแล้วก็ดูแบบไม่ฉูดฉาดเกินไปนะครับแล้วก็มีสีแทนให้ลูกค้าเลือกนะครับซึ่งสีนี้ปัจจุบันได้รับความนิยมจากพวกรถยุโรปหลายๆค่ายไม่ว่าจะเป็น BM หรือ Benz พวกนี้นะครับถ้าลูกค้าติดตามรถยุโรปอยู่ก็จะเห็นเฉดสีนี้นะครับและสีนี้ก็จะเป็นสีเบจที่เราเทียบมาจากเอาผาดตัวโฉม 30 นะครับเพื่อให้ห้องโดยสารเนี่ยดูสว่างขึ้นนะครับและสีถัดไปก็จะเป็นสีเบจมาตรฐานหรือเป็นสีคลาสสิกนะครับที่ว่าใช้ในรถหลากหลายรุ่นเลยนะครับสีนี้นะครับและนอกเหนือจาก 5 สีนี้เนี่ยทางไอมูกิเราก็มีจะเปิดตัวสีใหม่ของมูก้าดูราเทคอีก 2 สีนะครับสีแรกที่เราจะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะมีสีคาราเมลนะครับซึ่งสีเนี้ยก็จะมีความสว่างมากกว่าสีแทนเดิม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถซูเปอร์คาร์พวกรถ Porsche เนี่ยก็เอาสีนี้มาใช้ในการตกแต่งภายในนะครับและอีกสีหนึ่งสีที่ 2 ที่เราจะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้เช่นกันก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับสีนี้เราก็เทียบมาจากพวกรถซูเปอร์คาร์อย่างพวก Porsche เหมือนกันนะครับ เพราะสีนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่มันหรูหราแล้วก็ดูมีความสปอร์ตในตัวด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีใหม่ที่ทางไอมูกิเราเปิดตัวเพิ่มอีก 2 สีในปีนี้นะครับ2สีใหม่ที่เราจะเปิดตัวเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเป็นอยู่ในเทรนด์ที่ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะ และในรถเกรดพรีเมียมในรถยุโรปพวก Benz BM หรือพวก Porsche เนี่ยก็นำมาใช้เยอะนะครับไอมูกิเราก็เลยจัดทำสีนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าของไอมูกิทุกท่านนะครับก็เรียนเชิญเข้ามาลองชมตัวอย่างได้ที่ไอมูกิทุกสาขาเลยครับ